สวัสดีครับ เด็กดีของพี่ซีที ยินดีต้อนรับกลับสู่ CT's Lullaby Tales ซี ที กล่อมฝันนะครับ คืนนี้ก่อนที่เราจะหลับกัน พี่ซีทีมีเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง ที่เขาพยายามจะหยุดเวลาไว้ครับ เขาไม่อยากให้ถึงเวลานอนเลย มาฟังกันนะครับ ว่าเขาจะทำสำเร็จไหม กาลครั้งหนึ่ง บนโต๊ะหนังสือสีขาวสะอาด ในห้องนอนของเด็กชายคนหนึ่ง มีนาฬิกาทรายอันเล็กๆ วางอยู่ เขาชื่อว่า เวลาน้อยครับ ตัวของเวลาน้อยใสแจ๋ว มองเห็นเม็ดทรายสีฟ้า ที่อยู่ข้างในไหลไปมาได้ เวลาน้อย เขามีความสุขที่สุดในโลกตอนกลางวันครับ เพราะในตอนกลางวัน น้องนนท์เด็กชายเจ้าของห้องจะมานั่งที่โต๊ะ แล้วก็ คลิก พลิกตัวเวลาน้อยกลับหัว เม็ดทรายก็จะเริ่มไหล สู่ ลงไปข้างล่าง นั่นคือสัญญาณ เริ่มเวลาเล่น เวลาน้อยเขารักเวลานี้ที่สุด เขาจะได้นั่งดูน้องนนท์ต่อเลโก้เป็นปราสาท เขาจะได้เห็นน้องนนท์ระบายสีรูปไดโนเสาร์ เขาชอบได้ยินเสียงน้องนนท์หัวเราะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เวลาน้อยเกลียดที่สุด นั่นคือตอนที่เม็ดทรายเม็ดสุดท้ายกำลังจะติ๋ง ไหลลงไป เพราะเมื่อทรายหมด คุณพ่อก็จะเดินเข้ามาในห้อง แล้วพูดว่า นนท์ครับทรายหมดแล้ว หมดเวลาเล่นแล้วครับ ได้เวลาเข้านอน เวลาน้อยไม่ชอบคำนี้เลย พอถึงเวลานอน น้องนนท์ก็จะปิดไฟ ห้องก็จะมืด เขาก็จะต้องอยู่บนโต๊ะคนเดียว เงียบๆเขา เขาเหงาครับ เขาอยากให้เวลาเล่นอยู่ตลอดไป คืนนี้ก็เหมือนกันครับ น้องนนท์กำลังต่อหุ่นยนต์ตัวโปรดอย่างสนุกเลย เวลาน้อยมองดูทรายของตัวเอง โอ้ จะหมดอีกแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเอง ไม่ได้ เวลาน้อยตัดสินใจ คืนนี้เราจะไม่ยอมหมดเวลา เขาพยายามครับ เขาเกร็งตัวแก้วของเขา ฮึบ เขาพยายามเบียดรูเล็กๆ ไม่ให้ทรายไหล สู่ สู่ แต่ แต่ทรายมันก็ยังไหล ไม่ยอมหยุด พยายามอีก เขาพยายามเขย่าตัวเอง ขยึกขยิก เพื่อจะให้เม็ดทรายมันติด มันตัน แต่มันก็ไม่ตันครับ ทรายเม็ดสุดท้าย ค่อยๆไหล ติ๋ง ลงไปแล้ว ติ๋ง หมดเวลา สู้ เสียงประตูเบาๆ แอด คุณพ่อเดินเข้ามา นนท์ครับทรายหมดแล้วนะลูก เข้านอนได้แล้วครับ น้องนนท์ทำหน้าเศร้า โอ้ คุณพ่อ นนท์ยังต่อไม่เสร็จเลย ไม่ได้ครับ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ น้องนนท์ค่อยๆเก็บของเล่นอย่างเสียดาย แล้วก็เดินไปที่เตียง เวลาน้อย รู้สึกผิดมากๆครับ เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเราหยุดเวลาไม่ได้ น้องนนท์เลยต้องเลิกเล่นเลย เขารู้สึกเป็นนาฬิกาทรายที่แย่ที่สุด ห้องมืดลง มีแค่แสงไฟดวงเล็กๆจากข้างนอก เวลาน้อยนั่งนิ่งอยู่บนโต๊ะ เตรียมตัวที่จะเหงาไปจนถึงเช้า แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นน้องนนท์ลุกจากเตียงครับ น้องนนท์เดิน ย่อง ย่อง มาที่โต๊ะ แล้วก็หยิบเวลาน้อยขึ้นมา จะเอาเราไปเก็บเหรอ เวลาน้อยคิด แต่เปล่าเลยครับ น้องนนท์กอดเวลาน้อยไว้ในมืออุ่นๆ เดินกลับไปที่เตียง แล้วเขาก็คลิก เขาพลิกเวลาน้อยกลับหัวครับ ทรายสีฟ้าเริ่มไหล สู่ในความเงียบ ฝันดีนะ เวลาน้อย น้องนนท์กระซิบ ตอนนี้ถึงตาของนายแล้ว ช่วยวัดเวลาฝันดีให้เราหน่อยนะ ช่วยอยู่เป็นเพื่อนเราจนกว่าจะเช้า เวลาน้อยนิ่งไปเลย วัดเวลาฝันดี อยู่เป็นเพื่อน นี่คืองานใหม่ของเขาเหรอ เขาไม่ใช่นาฬิกาจับเวลาเล่นอย่างเดียว แต่ในตอนกลางคืน เขาคือนาฬิกาผู้พิทักษ์ความฝัน เวลาน้อยรู้สึกดีใจที่สุดในโลก เม็ดทรายที่ไหลสู่เบาๆ มันไม่ใช่เสียงของการหมดเวลา แต่มันคือเสียงเพลงที่คอยกล่อมน้องนนท์ให้หลับฝันดียังไงล่ะครับ เด็กดีครับ การหมดเวลาเล่นมันไม่ใช่จุดจบนะ มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นของการพักผ่อนที่แสนวิเศษ เพื่อให้พรุ่งนี้เราตื่นมามีแรงที่จะเล่นได้สนุกกว่าเดิมยังไงล่ะครับ เอาล่ะ ได้เวลาพลิกนาฬิกาทรายแล้วเริ่มวัดเวลาฝันดีของหนูแล้วนะ หลับฝันดีนะครับ จากพี่ซีทีแห่งซีทีกล่อมฝัน ราตรีสวัสดิ์ครับ